ไปก่อนไปก่อนไปไปไป
ไม่มีคนไปถ่ายมีแต่คนมุงถ่ายเร็วๆมันไม่มีคนถ่ายเลยดูดิ
อ่าเดี๋ยวให้พ่อกับแม่ไปยืนกลางสระก่อนไหมน่ะ
แม่อยู่ฝั่งนี้พ่ออยู่ฝั่งนี้ แม่ฝั่งนี้
จม ไม่เอาพ่อบอกไม่เสี่ยง
กลัวอะไรวะ
ไอ้ไอ้ตบท้ายหน่อยตบท้ายรอบสระเลยค่ะ ข้างหลังยังว่างข้างหลังยังว่าง
กันจะตกไหม
แล้วก็ได้กันมา
ผัก
พักนะ
โอ้ย
นี่คือศิลปินหรือว่าลูก ชอบเล่นอะไรแบบนี้ชอบ อ่ะสามสิบเคภารกิจ ขึ้นรถ นี่เสียงคุณน่ะคนเดียวเลยนะในคลิปเนี้ย
อุ้ย ไม่รู้หรอกเสียงใคร
กระโดดไปขี่คอเลย
อ่ะหนึ่งสองสามหมดเวลา หนึ่งสอง โอเคหมดเวลา
เดี๋ยวแม่แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่
ท้ายลงปิดดีกว่า อ่ะอ่ะหนึ่งสอง สามหมดเวลา
ทำไมมุมนี้หน้าดำกันเลย
เอานางงามใส่สายสะพายไปด้วยค่ะ
เออ
อ่ะหนึ่งสองสามหมดเวลา
งั้นทำหน้าขาวหน่อยดิ
เอาเอามาทางนี้หน่อย มันมันลิ้นไหน อ่ะหนึ่งสองสามหมดเวลา หนึ่งปล่อยมาหน่อยก็ได้
น่าจะโดนแดด น่าจะเป็นเงา
อ่ะพี่ตุ้มใส่สะพายไปไหนหนึ่งสองสามหมดเวลา
โอ้ยพอโดนแดด
ปีหน้าขอใส่วิก
ปีหน้าลงประกวดอีกปีหน้าลงประกวดอีก
อ่ะหนึ่งสองสามแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามหมดเวลา
วิกอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เอา
มิดหนักแน่นมิดหนักแน่นไม่เออไม่ออก
มีหนักแน่นใจ
มีมิด หาง่าย
อ่ะหนึ่งถอยหนึ่งสองสามหมดเวลา ติดหนึ่งว่ะติดหนึ่ง
เอาใหม่